ชักช้า
นั่นนะกูไปเอารถไอ้นั่นมันวิ่งไงไอ้รถคันสีดำที่กูบอกมึงไงแมน
รถอะไรวะ
เกียร์สอง ไอ้ MX อ่ะ
อ๋อ
MX 5เออเกียร์สองสับปุ๊บรอบตกเหลือ3,000ไอ้เหี้ยแล้วต่อปลายแม่งโคตรวิ่งเลย
น่ะมึงก็ไม่จบกับกูมึงก็เอา240มาจนได้
อ้าวรถกูมันเดิมๆมาแล้ว
แหม เดิมๆไอ้สัตว์มาไม่มีใครมาไม่ได้
315
แบบนี้ก็ตากูแล้วดิ
320
3 2แล้วเว้ย31 32ไอ้ตัด
เมื่อกี้เว้ย มันรู้สึกแบบ กูจำนะกูรู้สึกของกูแซงไอ้แมนมาแล้วเว้ยสักพักไอ้แมนแม่งมาอยู่หน้ากูเฉย งง
เออไอ้เต๋าแป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็น240ก่อนไม่ได้ไม่ได้เต๋าเล่น240ต้องเอามาแก้แค้น
เป็นตัว อ้าวแล้วแต่เลย อ้าวกูสร้างสนามแล้วจะ
ด่านเดิมป่ะ
แก้แค้นง่ายก็เข้ามา เออ มาน้ำเต๋าไม่ได้น้อง
ไอ้เต๋า เปลี่ยนชื่อดีๆมันโอเคเลย
จะแก้แค้นต้องน้ำเต๋า
กูเขียนเอาไว้เปลี่ยน
ทำไมกด ready ไม่ได้วะ
จีบอลมันกดไม่ได้
เอ้ยกด ready ไม่ได้อะเจ๊ แป๊บ
กดแล้วมันไม่ดีกู
ไป
กด back ก็ไม่ได้
มึงอะกดแล้วอะแมน
กดแล้วเหรอ
เออ
สตาร์ทเกม
เน็ตหน่วยเนี่ยนะ
เจเอาอะไรมา
ไอ้เจ็ด
เย็ดเค ชวนเจแตก
เมื่อใครชนตูดกูไอ้
เบียดกูแล้วเนี่ย เอา
เบียดเหี้ยเนี่ยกูบอกว่ากูวิ่งอยู่เลนกูมึงจะชนกูอีกเอาไอ้เหี้ยใครแซงกูไอ้แมน โอ้แซงหน้าด้านๆเลย
เอาก็แซงไง ไม่แซงอยู่ได้
เอ้า อ่ะชนตูดใครอะเนี่ยเอา ไอ้ยัดเข้ ทำกันได้
เอาใหม่ไหม
ถึงกูมาแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้เต๋าไอ้เต๋าเต๋ากูรู้ละเดี๋ยวสร้างด่านนี้ให้
แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ไปไหนอ่ะ ตอบรถอีกแล้วเหรอ เจ
อืม
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบเนี้ยเต๋าชอบเล่นเล่นกับกูก่อนก็ได้เดี๋ยวไอ้เต๋ามาแป๊บนึง
ต้องซีเว อ่า
เต่าขี้โม้
โอ้โหเจ
โอ้โห0.03วิเย็ดแม
โอ้โห่ เย็นเค ไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว
ต้องใหม่ไหมเนี่ย
แล้วจะมึงแบบไหนก็
แบบเดิมเลยแบบเดิมเลยคันเดิมเลย
เปลี่ยนแบบบ้างไงเอาแบบเอา เออได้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 หมดได้หมดได้หมด
โอ้ตายแล้ว
อะไร0.3มึงก็ไม่ ยอมเนาะ
มันข้องใจอ่ะ
0.03อ่ะมึงข้องใจอะไรวะ
เจ เจ
นะ
เมื่อคืนกู02เว้ย 0.02
เจ เดี๋ยวเว้ย
ขนาดนี้แพ้แน่
นะ
เจมึงเล่าอิสลามปาร์ตี้ให้แม่ฟังหน่อย
อ๋อ มุสลิมปาร์ตี้
เออเออมุสลิมปาร์ตี้
เจ
คนนี้แม่งไม่เป็นเด็กน้อย
มาที่กูยอมแล้วแหละ ใส่เกียร์ปึ๊บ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 ดีเลยไม่เป็นไร
แมน
อืม
มึงรู้ไหมเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองกูอะแทบจะ double click อะปุ๊บปุ๊บอะ
อ๋อเฮ้ยเจแต่เลขสวยนะเว้ย 31.77 32.11
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้หมดอะไอ้เต๋าแล้วเมื่อไหร่เต๋าจะมาเนี่ย
นะทำรถอยู่
คุยเสียเวลาไหมเนี่ย
เต๋าไก่แค่
นิดหน่อย ไอ้ใหญ่คันนั้นกูจูนมาวิ่งดีเสือกไปลบทิ้งแล้วไอ้สัตว์
นะคนมันโง่ไง
เอ้ยกดผิดได้เลย
อ่ะอ่ะ
โง่ที่สายคนเรา
เจแบบเดิมกูเปลี่ยนรถนะกูเอา i7 มาจะเอา i7 หรือเปล่า
เออเออ เออ
มา
มาคันนี้แหละ
มึงลองกันไปก่อนเลยก็ได้ไม่ต้องรอกูหรอก
กูจะลองคันนี้แหละ
อ่ะได้ได้ได้
ดาวตก
กูมีความลับอะไรหลายอย่างที่กูยังไม่ได้บอกมึงแมน
มีความรัก
จูนใช่ไหม
ใจ
รถเป็นล้านคัน
ฮะ
ไม่ได้จูนแค่240กระโปรงดำ
อ๋อ ไหมเอาเครื่องเจยัดใส่240ใช่ไหม
อะไรนะ
เอาเครื่องเจยัดใส่240ใช่ไหม
กู
บอกกูมา
สองเจเว้ย รู้จักสองเจป่ะ
แค่ โกงด้วย
โกงที่อะไรมึงนำกูอยู่
อืม ชนท้ายกูอีก เอาคันเมื่อกี้ดีกว่ากูว่าคันเมื่อกี้เร้าใจกว่ากันเยอะเว้ยเจ
คือให้กูเปลี่ยนหรือมึงเปลี่ยน
มึงอะเปลี่ยน เอา240เมื่อกี้มากูว่าแม่งยอด ไอ้เต๋าเสร็จยังมึง
เห็นไอ้เต๋า เห็นไอ้เต๋ามันบ่นคันนี้มันยังไงวะกูอยากลอง
MX5
โอ้โหล้อตกเย็ดแม่
เฮ้ยลูกหาย
เป็นตกใช่ไหม
ออกมาอยู่ตรงเย็ดโต้
สับสองหายเลยป่ะ
หายขี้เหี้ย ไอ้แม่หายเลย แบ็คไม่สู้ว่าเจอกิจสู้ตายครับงานนี้
อ๋อ
ไอ้แม่ยังไงจะเอาคันไหนมาเนี่ย
ฮะ
จะเอาคันไหนมา
แป๊บนึงเจ๊ เอาแต่ไอ้เต๋ามึงเสร็จยังเนี่ย
โอ้โหแป๊บนึง
circuit ก็เลย
ช้าว่ะ
circuit สักรอบนึงเจมา circuit รอบเดียวพอ รอ
จะปรับก่อนโอเคมาปรับละ
ถ้าวันนี้แปลกเว้ยทุกที 3 ทุ่มจริงแล้วไปนอนแล้วเนี่ย
4 ทุ่มไปถ้าเล่นอะไรเก่า เนาะ แต่นี่มัน4 ทุ่มครึ่งแล้วนี่
เออกิจนอนเย็ดเย็ดใช่ป่ะ
เออ
ทำไมไม่เจอวะ
สกิดแล้ว
ยังไม่ได้สร้าง
เอา
กูรู้ว่ามึงจะสร้าง
เอาเสร็จยัง
เสร็จแล้วนะสกิดแป๊บ
ไม่
สปินนี่มา
อ่ะสปินสปิน ไอเจสร้างสปินเลยสปินนอนเย็ดเย็ด
จะเป็นแบบไหน
เอาที่ไม่หักศอกเกินอ่ะ
แบบไหนมึงก็เอามาเถอะ
ไม่ต้องไกลมากก็ได้
ไม่หักศอกเกิน จอไหนดีวะ ไม่หักศอกเกิน อันนี้แหละ
อะไรบรอดเวย์ บรอดเวย์
ไอ้เต๋าอ่ะเร็วเลย
แกรนด์วิลล่า แมปเมืองสามอ่ะเอ้ยเมืองสุดท้ายป่ะ
อืม
ไอ้ที่ภูเขาใช่ไหม
อืม
กูว่าแล้ว ไม่หักศอกเกินแต่โค้งตัว S ใช่ไหม
ก็ไม่ถึงก็หักศอกไง
แต่เป็น S เลยใช่ไหม
ก็ไม่หักศอกไงและไอ้เหี้ยเต๋าอ่ะเออ
โอเค
ไอ้เนม
กูเกลียดโค้งนั้นอะ
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เนมนี่ใครอ่ะ
เนมไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยบุคคลแปลกหน้าไอ้เหี้ยหน้าแปลกด้วย
น่ากลัวด้วยไอ้เหี้ยหน้าตาน่ากลัว
0 240เอ้ย240ไทย
ทำไม240จะทำไม
อ่ะทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ อ้าว อยู่ดีๆมันก็เบรก
ใคร ไม่ได้เบรก กูแค่ปล่อยคันเร่งนะเว้ยกูไม่เคยทำอย่างนี้
ไป ไอ้รู้สึก Energy เนี่ยวันนี้มันกระโดดเหลือเกิน
เนมจัมเนมจัม
ตายห่าเถอะรถ กูไปไหนไม่ได้เลยอะจอดอยู่กับที่พักนึงอะ
ทำไม อ๋อไอ้มุมนั้นน่ะนะ
ก็รอบเกียร์หนึ่งแม่งไวจัด
เฮ้ยไอ้เจ เมื่อกี้มอง
นะ
minimap เว้ยไอ้เต่าแม่ง spin เว้ย
อ่า <laughs>
มัน spin อยู่สองสามรอบ
เต๋า นี่อะไรมึงอะเต๋า
มึงลองขับ มึงลองขับ MX5 แล้วหมุนเนี่ยแล้วก็ ชนเนี่ยอะไรแม่งเร่งดีหมุนมันเข้าอะไรเลย
เออกูรู้ ไอ้เหี้ย ลาก่อนก่อน
กูรอเต๋าเนี่ยเมื่อไหร่เต๋าจะเข้าเส้นชัยเนี่ย
X5
ก็เป็นมาหลายรอบ
รถแม่งเล็กจัดไอ้เหี้ยชนอะไรนิดหน่อยแม่งหมุนแล้ว
ไม่หมุนรถไม่หมุนหรอก
แล้วไอ้
ไอ้หมุนรอบเดียวมันคืนได้
เดี๋ยว
คือมันไอ้นี่ไงแมนตอนมึงเร่งอะ
เออ
รถรอบมันฟรีไปเลยอะ
อ่า
รถมันควันท่วมเลยแค่
มา
ยังไงต่อไปแมปไหน
ไอ้เต๋า
กดเร่ง
แดกยังพร้อมแดกยัง
เดี๋ยวต่อไปแมปไหนยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดกนอนเย็ดๆนะ
ปรับแล้วใครสร้าง
กูเอง เอาแบบที่เต๋าชอบเล่นเลยเนี่ยไอ้เต๋ามันปรับรถมาแล้วนี่รอบต้นจัดนี่
อ่าได้ได้
อืม กูเอาคันที่กากที่สุดของกูมาเล่นแล้วกัน
แน่
อืม
แบ็คเหรอ
เออ
อืม
คันเนี้ยกากสุดแล้วกูไม่เคยลองเลย จริง
ไม่จริงอ่ะอย่ามาโกหกเต๋า
แน่ ก่อนเริ่มเกมมากดดูรถเต๋าเลย
ดูไม่ได้อะดูให้ด้วย
Evolution
ยูนี่แรงเหรอวะ
กูก็อยากลองเหมือนกัน
อ้าว
ยังหารถที่ถูกใจไม่ค่อยจะได้เลยวะ ไอ้เหี้ยวิ่งไม่แตะ300เลย
กูวิ่งอยู่218เอง
เหมือนเต๋าเอาชะตากรรมกูไปแทนอะ
ตามแล้ว
อยากวิ่ง300 อ่ะ
ป่ะ อะไรแบบไหนต่อเนี่ยเร็วๆ
แบบนี้เลยสร้างแล้ว โอ้แล้วรถกูแม่งวิ่งไม่ได้
แอร์พอร์ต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 อีกแล้วอ่ะ
แอร์พอร์ตไงก็ทางมันยาวไง อ้าวเข้าไปดิ
อ่าจ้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 า
เฮ้ย ยัง
นี่ถ้ามึงหนีไม่แต่งรถอีกเดี๋ยวกูกระโดดถีบพรุ่งนี้
ไม่ควร เออ มันเงียบเว้ยเจ
เฮ้ย map นี้ยังไม่ได้เอาคันนี้มาลองเลยนี่หว่า
อืม
เย็ดแค่มัสแตง GT
มาตัง หลุดมาจากแอดบอลเนี่ย
240
เอาไอ้เหี้ยชนถังน้ำ ชนถังน้ำอีกที
ตามรอบยาก
โอ้โห
เดี๋ยว ใครเขาไปกระโดดรออยู่กลางแม่น้ำ
แรงสัสสัสแมน
ไป
รถกู
วิ่งเท่าไหร่
รอบไม่มาเลย
นี่คือแรงใช่ไหม โอ้40